ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ต่อคิวนะคะต่อคิวถ่ายรูปเลย โซะบังเข้าให้ เพิ่งมาเธอน้องเพิ่งออกจากส่วนของงานนะ ก็มาถ่ายรูปพบปะประชาชน ตามแล้วตามแล้ว อะไร ใครอยู่แถวนี้รีบมาเลย ไฟมันแรงไปปะ แค่นี้พอ โอเค นั่นไงล่ะได้ลายเซ็นไปแล้ว วีนาคิดเงินเลยจ้า ฟรีไม่ได้นะ <laughs> ขอแอบดูขอแอบดู น่ารักมาก นูอยากได้บ้างอ่ะ อยากได้บ้างอ่ะ เซ็นลงเครื่องไปเลยจบจบ เรื่องแบบนี้ ไม่ได้ติดฟิล์มด้วย สวยมากค่ะกล้องเก็บไม่หมดค่ะความสวย ไลฟ์อยู่
โอเค
นี่ใกล้ชิดเวอร์ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ตากล้องประจำด้อม <laughs> ถ่ายรูปรวมกันค่ะ โอเคแฟนชาวต่างชาตินะแต่คือมีแล้ว ไงล่ะ เลิศ โอเคเดี๋ยว มุมไหนดี อ่ะทุกคน เอาไปเลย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  ขออนุญาตไม่เข้า <laughs> วันนี้ไม่เข้าเดี๋ยวค่อยตัดต่อหน้าตัวเองแปะละกัน <laughs> อันถอยหน่อยนะครับ
มาพี่ถ่ายให้ พี่ถ่ายให้ไหม
ไม่อันนี้ไลฟ์ครับอันนี้ไลฟ์
มาพี่ไลฟ์ให้ไหมล่ะไปถ่ายอะไรเปล่า
อ่ะพี่แบงค์
มา สวัสดีครับทุกคน วีนา Official ใช่ไหมครับอันนี้ สวัสดีนะคะนี่แม่นมเองนะคะ ขออนุญาตถือวีนา Official เนาะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้ทุกคน สวยถูกใจไหม
เพราะว่าข้างหน้าไฟแรงนะคะ หน้าเราจะผ่องนะคะ แป๊บนึงนะคะได้หนูขออยู่ตรงกลางหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
กล้องนี้นะคะ
เป็นไงบ้างทุกคนสวยสะใจไหมสะใจนะสะใจเนาะ
ต่อมากล้องนี้นะคะ เดี๋ยวถ่าย
ขอวิดีโอด้วยขอวิดีโอด้วยนะคะ
ค่ะ1 2 3 1 2 3วิดีโอนะคะ อันนี้วิดีโอนะคะ
วีนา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  family วีนา
วีนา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  family นะคะ โอเคค่ะ กระซิบกระซิบ
ไม่ดังมากไม่ดังมากนะครับพอดีเขาสัมภาษณ์อยู่
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ
ได้มีคนถามว่าอยากได้เสื้อต้องทำยังไงบ้างคะ ในเนี้ย เดี๋ยวทุกคนค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับทีมเนาะว่ายังไงนะคะมีคนบอกว่าอยากได้เสื้อมากเลย
อยากได้เสื้อเหรออยากใส่ก็ต้องมาหน้างาน
จริง
งานหน้างานหน้างานหน้าเดี๋ยวจัดกิจกรรม นี่อ้อนคนนี้
ไม่แต่ว่าพี่แบงค์ว่าดีอย่างหนึ่งนะใครอยากได้ให้มาหน้างาน
ใช่
เลิศ
ใครอยากได้ต้องมาหน้างานเพราะเสื้อเป็นเสื้อที่แฟนคลับทำให้เราไม่ได้ทำขาย เป็นเสื้อที่คุณพี่แฟนคลับท่านหนึ่งทำให้นะเราก็อยากแจกนะแต่ว่าเราต้องแจกเฉพาะคนที่มาช่วยงานหน้างานเท่านั้นนะครับ
แอบถ่ายเราต้องทำตัวแบบ
ฟิลพูดคุย ใช่เสื้อย้ำว่าเป็นเสื้อที่ได้มาฟรีเพราะฉะนั้นเราต้องแจกฟรีเราไม่สามารถขายได้ เรามีกติกานิดนึง แอดมินก็ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าใครที่อยากได้เสื้อเนี่ยต้องมาหน้างานแล้วก็สมมติว่าถ้ามาแล้วยังไม่มีต้องกระซิบบอก กระซิบบอกเดี๋ยวจะมีคนกระซิบกลับ นี่ภาษามือล่ะมาภาษามือแล้ว ภาษามือแล้ว ทัดใจไหม ทัดใจไหมทัดใจไหม อืม อ่ะไปแล้วนะจะไปแล้วนะเธอ เนี่ย วีนาหล่อมากละ หล่อไหมล่ะ อืมเธอหน้ามันดุกดิกอีกแล้ว วีนาหล่อจึ้งนะ ทุกคนก็อยากจะถ่ายรูปกับทุกชุดที่น้องใส่เนาะ งานหน้าๆพวกเธอมากันได้เลยนะ
กดตะกร้าด้วยค่ะกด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 ค่ะ
โอ้ย ไม่ได้ปัก ยูสนี้ไม่ได้ปักตะกร้านะ รับบริจาคอย่างเดียว
เดียว อย่าลืม donate นะ donate นะบุ้มบุ้ม
เอ อแล้ววันนี้นะเตรียมเลยนะแม่อุ้มบอกแล้วเดี๋ยววันนี้พวกเธอต้องให้รางวัลลูกสาวด้วยการ donate ชุดใหญ่นะ ในด้อมต้อง donate โอ้ยขอโทษพูดได้ไหมโดโดพวกเธอต้องโดโดชุดใหญ่นะวันนี้เท่านั้น นี่ล่ะ แม่อุ้มสั่งแน่นอนวันนี้โดโดชุดใหญ่ นี่แม่อุ้มสั่งแน่นอน
แยกไม่ออกเลยคนไหนวีนา
<laughs> แม่อุ้มน่ารัก
เห็นไหมเนี่ยวันวีนาขาดอะไรวีนาขาดสร้อยอันเนี้ยวันเนี้ย
<laughs>
donate ต้องเอาทอง10 บาท
อ่า จะได้สีทองด้วยต้องการสีทองวันนี้
ต้องใช่ต้องรวม ใช่ต้องรวมกันทอง10 บาทตอนนี้เท่าไหร่นะ500,000อุ้ย
อุ้ยเธอแล้วดูในกล้องนี้สิตาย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 
ชิว โอ้ตายละ โอ้
โอ้กล้องนี้เวอร์มาก
มหารณี ฉ่ำมากเลยอ่ะ
กล้องนี้เวอร์มาก
เออก็มี
กล้องนี้เวอร์มาก
มาก
เธอกล้องสดนะ กล้องสดนะ กล้องสดไม่ต้องแต่งถ่ายแล้วลงได้เลย เลิศไหมล่ะ อันนี้เหรอคุณพี่เขาใช้ iPhone ไง16 Pro Max iPhone 16 Pro Max นะ inter fan จ้า
พรีเซนเตอร์ iPhone เข้า วีนาได้นะ
inter fan แล้ว ได้เหรอ
เข้า
อ๋อพรีเซนเตอร์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เข้าวีนาเลยนะ
ไม่เชิญออกงานนะพรีเซนเตอร์เท่านั้นนะ เธอแล้วไม่ต้องบ่นว่าวีนาไม่เข้าใกล้ลูกสาวนะเขาเขินเขาจนไม่กล้าเข้าใกล้ เดี๋ยวเธอก็จะไปบ่นกันอีกว่าลูกสาวไม่เข้าใกล้แฟนคลับนะ
ดราม่ารายวัน
หน้าขมุกขมิบฉันปรับไม่เป็นใครปรับเป็นน้องปรับเป็นไหมหน้าให้มันหน้าไม่ให้มันกระพริบอะ
อะไรนะอะไรนะ อ๋อ
ตั้งแต่งานที่แล้วอะแอดมินทำไม่เป็น
นี่ไงมันมาจากฟิลเตอร์ไง
ใช่แต่ว่าไม่ได้ใส่ไง
เอาหรอ
ประเด็นคือไม่ได้ใส่แต่มัน
แต่มาทำไหนไหนลองไอ้นี่สิ
ไม่ไปดูลูกสาวปะ
เออ
อ๋อได้เลยครับเดินเลยครับ
อ๋อ
เลยเตรียมเลยเตรียมดูมโดเลยจ้ะแม่อุ้มสั่งการมาแล้ววันนี้สวยแค่ไหนโดแค่นั้นนะจ๊ะสวยมากโดมาก
อืม
ฟิลใช่เธอฟิลเตอร์แต่เอาอยู่ในบัตรเหรอไหนขอดูกันนะ
ถ้ามันเป็นฟิลเตอร์ที่แบบว่าใส่ตั้งแต่อันก่อนหรือเปล่าดูสินี่แต่งสวยนะ
เนี่ยนะ
ก็เหมือนจะไม่มีนะ
ใช่ มันไม่มีทุกอันเลยปรับปิดหมดทุกอันเลยอ่ะ
ไม่หรือไม่อาจจะเป็นแบบแสงแบบร้อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบกระเซากระเซา
ไม่รู้ ต้องขอโทษด้วยไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่เป็นปรับหน้า beauty อะค่ะไหนโอเค
ไม่มันเป็นออร่าคนสวยมันไม่ใช่มันเป็นออร่าคนสวยมันมีออร่าเออมัน <laughs> ไปเรื่อย
มันวิบวับเธอ ความสวยมันวิบวับแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาวิธีให้ทนดูไปก่อน
แต่ดูนี่ไงก็ขึ้นมาตรงนี้
นี่ไงเหรอ นั่น
donate ให้วีนา200,000แล้วหายกระพริบมันเขียนว่าอย่างนี้เอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว เสียงข้างๆคุณนะมีคนพิมพ์ว่าเสียงข้างๆคุณนะ
อย่าไปบอกใครกันนะว่าเป็นครูบาอาจารย์อย่าไปพูดห้ามพูด <laughs> อาจารย์ครู
เดี๋ยวหาวิธีให้นะเป็นไลฟ์หน้านะตอนนี้มัน
ขอไปสอนก่อนนะขอมาตามวีนาก่อนนะจ๊ะ
พยายามหาแล้วอะแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน
เขาว่ามันมาจากแสงเธอเขาว่ามันน่าจะมาจากแสง แล้วก็ไอ้นี่เครื่องร้อนอาจจะเป็นไปได้ เอาไปแล้วอ๋อได้แล้ว
น้องจะไปแล้วนะ
น่ารักมากเลย ดีนะมาทันแอบกินไก่นะ <laughs> ดีนะ น่ารักมาก
เดี๋ยวน้องไปละ
ไปแล้วหรอ ถ่ายรูปเลย
นั่นไงล่ะในด้อมเริ่ม live talk แล้วพวกเธอ โดมโดนะครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ คุณพี่เข้าไปสิเร็ว โซ
โตนะ
สวยเกิน
วันนี้เพื่อนแคปจากอะไรเนี้ยมาให้ดู จะไม่ให้ปันดู
สวย อ๋อเอาแคปชั่นนะ
ว่าเจอปันอยู่ไหน
ใช่ค่ะฉันเอง อันนี้ก็เป็นท่าใหม่ของนาง โอเคเดี๋ยวน้องไปแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวให้น้อง say goodbye นิดนึง
นี่คือกำลังใจที่ตื่นขึ้นมาทุกวัน รอเล่น สู้ต่อไปนะคะรับรองว่าถ้าตั้งใจทำงานเนี้ยเราก็จะไปได้ถึง
วีนาครับ วีนา Official
ค่ะ
บอกลาหน่อย
สวัสดีค่ะแฟนๆวีนา Official นะคะ แล้วก็ชาวนาวีด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่อีเวนต์นะคะ L'OREAL PARIS นั่นเองเป็นไงโดนใจแม่ๆไหมคะ วันนี้
อืม
บูมโดยัง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
บูมโดนะบูมโดทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่ม
แม่ชีขึ้นแล้ว
เริ่มขายไปแล้วเดี๋ยวไปดูละวันนี้ถูกใจลูกสาวหรือเปล่า
อัดแล้ว
ไม่งั้นงานต่อไปก็คือเสื้อหม้อห้อม
อ่า เออจบ
งานต่อไปถ้าไม่บูมโดก็คือไม่มีไลฟ์ไม่ลงรูป
ใช่ฉันก็จะไม่ไลฟ์เหมือนกัน อุ๊ย ได้เหรอ โอเค โอเคนะทุกคนเดี๋ยวลงแล้วนะ เดี๋ยวไปคุยในด้อมนะ ในด้อมตอนนี้แม่ชีน่าจะเริ่มดูมโดนแล้ววันนี้ขอเยอะๆหน่อยลูกสาวสวยมาก ดูมโดกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย